เอาอันนั้นออกแม่เอาอัน ไปกวาดไปกวาดออกจากอันนั้นนะแอนก็เข่าไปนะไหม เออเออเออไปนั่นเออ
ทำอะไรกินคะคุณยายสวัสดีค่ะ
ต้มไก่สัว
ต้มไก่ซัวสิฝากปากฝากท้อง
เครื่องแม่ปองนะเขาจะว่าไม่ใช่วิธีสารมันในตอน
สิฝากปากฝากท้องไว้กับบ้านหลังนี้นะวันนี้นะ ว่าว่าคอยขี้ข้านให้กับเขา
กำลังชวน กำลังชวนน้องกินข้าวพี่เด้อมัน
จ้า มันให้ให้มีแต่คนทักว่าอ้วนอยู่
อ้าวบ่ทันอุ่นข้าว เบิ่งรู้หั่นน่ะข้าวนะ
คั่วข้าวคั่วไปแล้วนะคะคุณยายโฮมบุญโฮมจะซัวไก่
คั่วพริก
เหลือจะคั่วพริกนะคะ
ต้มแล้วไป
ไก่ต้มล่ะใช้คือโต๊ะหน่อยแถวซีอิ่มบ่
โอ้ยไปนั่น
เครื่องนึง
เพื่องหนึ่ง
เหลือเฟือค่ะ
เดี๋ยวมากินซัวไก่กับยายโฮมนะคะ
ว่าเนี่ยมันไม่มันน่าทำ
I love you คือบัวปันเอาค่ะคุณยาย
เราใส่ว่า
อ๋อได้อรรถรสเหรอคะป๊าบทาหนังนะมาเซ็กซี่เลย
ช่วงไข่เลยเด้
ยายโฮมนะยายบุญโฮมนะเปื่อยนะคะก่อนหน้านี้นะ
นึ่งเข่า ถ้าเป็นในทั้งน้ำก็สิได้ทั้งน้ำ
อะไรก็กูนี่ว่าซาน
อันนี้อะไรกูนี่
ว่าเพิ่นช่วงแล้วเพิ่นก็เฮ็ดได้
ไหนเตาแตกนั่นน่ะเตาแตกนั่นน่ะตอนนี้คือส่วงแล้วนะคะก็เลยแบบว่าแบบว่า อันยังก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดน่ะนะเพราะว่าเราเคยเฮ็ดนะอะไรก็กูนี่ยายว่านะคะยายว่า เจ้าคือขัวใหม่เถอะยาย
มาเลยนะ
ยังใหม่ก็สร้างมันพอนะ
จะหอม
อันนี้คือเบื้องหลังความอร่อยนะคะจะกินซัวไก่
ไปกินที่กับครัวที่
แรงนี้จะกินทีก็คั่วทีทำไมไม่คั่วไว้นานๆ
มาเซฟคิ้ว
อ๋อโอเคค่ะเอาฝ้าวเด้อสุข่อยหิวเข่าเลยเด้นี่ นางเอกช่องเฮาเนี่ย
โอ้ย
หิวเข่าเลยไอไปงานศพได้ยังมาแน่เจ๊
เจอความปวดหัวค่ะ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเหรอ
ได้
ในในครัวเขาไม่ได้อะไรหิ้วติดไม้ติดมือมาเลยเหรอ
ไม่ได้หิ้วมาค่ะ
เอาได้ไหม
มัวแต่ตกใจ
มัวแต่ตกใจ
กระป๋อง
ปวดหัวไปงานศพปวดหัวใครเป็นบ้างถามหน่อย
รีบรีบรีบพรมน้ำหอมเลยค่ะไปงานศพมาแล้วปวดหัวรีบพรมน้ำหอมเลย
มากับแม่สิ
นะคะ
โอ้ย
คอยกินมาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ไปงานศพ
ตำอันซ้ำนี่ก็กินได้นานอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามันพริกมันพริกมันกับเผ็ด หอมนะคะพริกป่นคั่วเองตำเอง คั่วเองตำเองจะหอมห่วยห่วยเลย ซั่วไก่ยาย รอกินนะคะคุณยายรอกินนะคะเพราะว่าเราขี้ค้านทำกับข้าวที่บ้านเราก็มาฝากอาศัยฝากท้องแถวนี้แหละ <laughs> ใบมะกรูดงามๆ ใบเตยเขียวๆ สวน สวนครัว สวนครัวข้างครัวจริงๆ
น้ำมัน
ไก่ครึ่งตัว
ค่ะเขา
เอาใส่ใส่ยายใส่ใส่ใส่
ไปล่างผัก ใส่ผักอะไรบ้าง
เอาไปล้างคนสวย มันจะดึกจะดื่นนะคะยิ่งอยู่แต่สาวๆนี่ยานนะคะยานยายว่ายายจะ
มีแต่สาวสาว
ยายจะสวยข้าว คนเหนือเขาถ้าเป็นคนเหนือเขาจะใส่กับมะแขวนนะคะ เราไปอยู่เหนือมานานแล้วก็ก็ติดใจวิถีอาหารเหนือเขา มะแขวนก็คือ ไม่รู้รู้แต่ว่ามันเป็นใหม่ๆก็เป็นสีเขียวๆอันไปกินไปเออไปไปไปกินตอนแรกรู้สึกว่าเหม็นสีเขียวๆเดี๋ยวนี้หอม ไปเปิดท่านละ ใส่ลงภูเขาเลยบ่โบ๊ะเลยบ่ยาย
ใช่
เจ้าหูบ่ว่าข่อยหนึ่งเขานะขอเฮ็ดจังซี่แล้วอีแม่เราบ่บ่แซ่บแล้วว่ะ
ฮะ
อื้อ
คือเข้าหมดทุกมือนี่ดิอาหารแซ่บ
ยายนะอันว่าข่อยน่ะบ่ช่วยเขาเวลาข่อยหนึ่งเขานะข่อยเฮ็ดจังซี่ล่ะ ก็เลยบ่ให้ข่อยหนึ่งเขาแล้วข่อยหนึ่งเขาก็บ่แซ่บ ข่อยก็เลยเซาหนึ่งเขา
กระลงก็ไม่มีกระลงใส่เขา
เป็นหยังข่อยจังตื่นสายว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ